สวัสดีครับ หลายๆคนนะครับก็คงเคยสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราทานยาตัวหนึ่งเนี่ยครับเราจะดื่มกับเครื่องดื่มอย่างอื่นที่ไม่ใช่น้ำเปล่าได้หรือเปล่านะครับแล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหมก็ในเมื่อมันเป็นของเหลวเหมือนกันนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับเราก็จะพยายามรวบรวมข้อมูลเท่าที่ผมจะจำได้นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของเครื่องดื่มแล้วก็ยาให้ทุกท่านฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะฮะ ก่อนอื่นนะครับสิ่งที่ดีที่สุดในการ ดื่มพร้อมกับยาชนิดต่างๆก็คือน้ำเปล่าเรานี่แหละครับอันนี้ดีที่สุดเลยนะครับแต่ถ้าท่านจะใช้เครื่องดื่มอย่างอื่นเนี่ยสิ่งถัดไปที่ผมอยากจะให้ท่านดูเสมอเลยก็คือฉลากยาครับเพราะว่ายาแต่ละอย่างเนี่ยจะมีปัญหากับเครื่องดื่มที่ไม่เหมือนกันนะครับบางอย่างก็ใช้กับเครื่องดื่มอะไรก็ได้บางอย่างก็จะมีปัญหากับเครื่องดื่มบางชนิดนะครับดังนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาฉลากยาแล้วถ้าเกิดท่านไปคลินิกแล้วที่คลินิกให้มาแต่ตัวเม็ดยาแล้วก็ไม่ได้เขียนว่าชื่อยาอะไรหรือบางครั้งเขียนแล้วแต่ไม่มีฉลากยาตรงนี้ก็ให้ขอทางคลินิกไว้ด้วยเลยนะครับว่ามันคือยาอะไรแล้วมีข้อห้ามในการที่เราจะกินยาตัวนั้นอย่างไรบ้างนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า เครื่องดื่มแต่ละอย่างมีปัญหาอะไรไหมข้อแรกยากินกับนมได้หรือเปล่านะครับมันจะมียาบางตัวที่กินกับนมไม่ได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นยาฆ่าเชื้อบางชนิดเช่นยาเตตราไซคลินยาด็อกซีไซคลินนะครับยาในกลุ่มนี้ห้ามทานกับนมเด็ดขาดเพราะว่านมมันจะไปลดการดูดซึมของยาพวกนี้นะครับทำให้ ยามันไม่ได้ผลนะครับประสิทธิภาพก็จะไม่เต็มประสิทธิภาพบางคนกินยารักษาสิวก็จะเป็นยากลุ่มด็อกซีไซคลินนะครับบางคนกินยาตัวนี้เพราะว่ามีการติดเชื้อบางชนิดยาติดเชื้อในทางเดินหายใจ หรือเชื้อชนิดอื่นๆนะครับกินกับนมมันก็ไม่ได้ผลนะครับหรือบางคนเป็นเชื้อใน ตัว หัดตัวพวกตัวหมัดตัวอะไรเงี้ยนะครับที่หมอให้ยาชื่อด็อกซีไซคลินก็ห้ามกินกับนมเด็ดขาดนะครับ ยาปฏิชีวนะอีกกลุ่มหนึ่งที่ห้ามกินกับนมเลยก็คือยากลุ่มฟลูออโรควิโนโลนนะครับยกตัวอย่างเช่นยาซิโปรฟลอกซาซินยาเลโวฟลอกซาซินนะครับก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับท่านก็ต้องไปดูเองว่ายี่ห้ออะไรนะครับหรือนอร์ฟลอกซาซินที่บางคนกินกับท้องเสียนั่นแหละครับคือกินเข้าไปแล้วก็มันทำให้ยาพวกนี้ดูดซึมไม่ได้นะครับก็ยิ่งทำให้ยาไม่ได้ผลนะครับกินเข้าไปเท่าไหร่ก็เหมือนไม่ได้รักษาอะไรเลยทั้งสิ้นดังนั้นยากลุ่มนี้คือเตตราไซคลินด็อกซีไซคลินแล้วก็ยากลุ่มฟลูออโรควิโนโลนห้ามฟลูออโรควิโนโลนห้ามกินกับนมนะครับ ยาไทรอยด์ฮอร์โมนไทรอยด์เช่นยาเลโวไทรอกซินพวกนี้ก็อย่ากินกับนมนะครับกินแล้วมันยิ่งมีปัญหานะครับทำให้ยาดูดซึมไม่ค่อยดีนะครับ ยากลุ่มธาตุเหล็กนะครับบางคนกินยาธาตุเหล็กเพราะว่าเราต้องบำรุงเลือดนะครับเนื่องจากว่าเรามีโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กนะครับพวกนี้กินนมเข้าไปมันก็จะทำให้ดูดซึมได้ไม่ค่อยดีนะครับก็ทำให้การรักษาไม่ค่อยได้ผลนะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่กินยาธาตุเหล็กนะครับคือถ้าเราต้องการให้ดูดซึมดีๆเนี่ย กินคู่กับวิตามินซี นะครับกินยาธาตุเหล็กเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกินแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับแล้วก็กินคู่กับวิตามินซีนะฮะมันจะสามารถทำให้เราดูดซึมเหล็กเข้าไปใช้ได้ดีขึ้นนะครับแล้วบางคนกินธาตุเหล็กแล้วท้องผูกถามว่าทำยังไงดีบางครั้งกินยาธาตุเหล็กแบบวันเว้นวันก็ได้ผลเหมือนกันแล้วก็กินคู่กับไอตัววิตามินซีนะครับอย่างนี้ก็จะลดภาวะท้องผูกของท่านได้นะครับแล้วก็ทำให้การดูดซึมมันดีขึ้นซะด้วยนะครับนี่คือในกรณีของนมเท่าที่ผมพอจะคิดได้นะครับ ต่อมาถ้าไม่ใช่นมล่ะกาแฟ เครื่องดื่มคาเฟอีนเครื่องดื่มบำรุงกำลัง pre workout ที่มันมีคาเฟอีนพวกนี้ที่กินแล้วไปเล่นกล้ามเนี่ยพวกนี้กินกับยาได้หรือเปล่า ก็ต้องตอบว่า ส่วนใหญ่เนี่ยกินคาเฟอีนกินกาแฟชาพวกนี้กับยามันพอได้อยู่หรอกครับมันไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวข้องกับการดูดซึมอะไรแต่ปัญหาของมันก็คือคาเฟอีนเนี่ยมันอาจจะไปมีผลกับยาตัวอื่นทำให้ฤทธิ์ของยาตัวอื่นแรงขึ้นเช่นยาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ใจสั่นได้อย่างเงี้ยกินคาเฟอีนเข้าไปก็ยิ่งสั่นเข้าไปใหญ่ถูกไหมครับ อันก็ต้องระวังในแง่ของว่ายาอะไรที่ท่านกินเข้าไปแล้วไปยุ่งกับภาวะนี้นะครับ แล้วอย่างเช่นยากลุ่ม quinolone เมื่อกี้ที่ผมบอก fluoroquinolone เช่น ciprofloxacin levofloxacin ถ้าท่านกินตัวนี้เข้าไปกับคาเฟอีนแล้วล่ะก็จะมีผลของคาเฟอีนมากขึ้นกว่าปกตินะครับผลของคาเฟอีนคืออะไร แน่นอนใจสั่นกระสับกระส่ายนอนไม่หลับบางคนเวียนหัวบางคนคลื่นไส้อาเจียนรู้สึกร่างกายมันไม่ปกติเลยนะครับ ดังนั้นคนที่กินยาฆ่าเชื้อโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยผมไม่แนะนำให้กินอะไรคู่กับคาเฟอีนเลยเพราะว่าท่านไม่รู้ว่าตัวไหนที่จะมีปัญหาบ้างนะครับแต่นี่ก็คือตัวหนึ่งที่มันมีปัญหากับคาเฟอีนนะครับ พวกกาแฟนั่นเองนะ เราพูดถึงนมเราพูดถึงคาเฟอีนไปแล้วต่อมาถ้าท่านจะกินพร้อมกับอะไรที่มันเป็นกรด เช่น น้ำอัดลมได้ไหมน้ำอัดลมมีกรดน้ำส้มอย่างเงี้ยน้ำมะนาวพวกนี้มันเป็นกรด ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า กรดเนี่ยนะครับบางทีถ้ามีกรดเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะไปขัดขวางหรือทำให้การดูดซึมของยาบางตัวมีปัญหาได้นะครับดังนั้นไม่ใช่ทุกยานะครับที่จะสามารถกินร่วมกับไอ้น้ำพวกนี้ได้นะครับถ้าท่านกินพวก ยาลดกรดแน่นอนถ้ามีกรดเยอะๆมันก็อาจจะไป ทำปฏิกิริยากันใช่ไหมครับเพราะว่ายาลดกรดของท่านกินเข้าไปเพื่อ ลดกรดที่อยู่ในท้องถูกไหมครับแต่ถ้าท่านกินกรดเข้าไปด้วยแล้วยาลดกรดเข้าไปพร้อมกันแทนที่มันยาลดกรดมันจะไปจัดการกับกรดในท้องมันต้องมาจัดการกับกรดที่ท่านดื่มลงไปจากพวกน้ำอัดลมหรือน้ำส้มน้ำมะนาวอย่างนั้นก็ยิ่งไม่ได้ผลถูกไหมครับอันพวกนี้เราก็ไม่ค่อยแนะนำว่า ให้กินกับยาลดกรดนะครับเรื่องของพวกน้ำอัดลมน้ำอะไรพวกนี้นะฮะ นอกเหนือจากนี้ มันยังมีในกรณีของ พวก ยาเรื่องของกระดูกยากลุ่มบิสฟอสโฟเนตเช่นยาฟอสซาแม็กซ์อะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้เนี่ยโดยทั่วๆไปนะครับ เราแนะนำให้กิน แต่น้ำเปล่าเลย น้ำเปล่าอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ไม่ให้กินกับพวกที่มีกรดทั้งหลายแหล่นะกินน้ำเปล่าปกตินะครับ เพราะว่า ยากลุ่มบิสฟอสโฟเนตเช่นฟอสซาแม็กที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะครับ หรือ alendronate เนี่ยชื่อจริงของมันเนี่ย พวกเนี้ย กินเสร็จปุ๊บ เราดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆ แล้วเราต้องทำตัวเราให้ตรงตลอดเวลาครึ่งชั่วโมง ถามว่าทำไมเป็นเช่นนั้น ถ้าเราไม่ทำแบบนี้แล้วเนี่ย ไอ้ยาตัวนี้มันมีโอกาสทำให้เกิดกรดไหลย้อนแล้วก็กัดในทางเดินอาหารของเราได้ทำให้เป็นโรคกระเพาะโรคทางเดินอาหารของเรามีปัญหาได้ ถ้าเรากินอะไรที่เป็นกรดเข้าไปพร้อมกับไอ้ยานี่แหละก็ยิ่งเป็นกว่าเดิมอีกครับ ดังนั้นยากลุ่มเรื่องของโรคกระดูกพรุน เช่น ยา alendronate เนี่ยพวกนี้อย่ากินกับ ของที่มีกรดนะครับ สุดท้ายเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งหลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักหรือบางทีไม่คิดถึงนะครับ ส้มโอ แล้วก็เกรปฟรุตนะครับเกรปฟรุตผมไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรผมก็ไม่เคยเรียกภาษาไทยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าท่านลองไป Google ดูแล้วกันมันหน้าตาเป็นในกลุ่มส้มเหมือนกันเป็นกลุ่ม citrus เหมือนกันนะครับก็เกรปฟรุตแล้วก็ไอ้ส้มโอผมส้มโอภาษาอังกฤษเราเรียกว่า pomelo นะครับ ไม่ใช่เฉพาะน้ำของมันอย่างนี้นะครับ แต่ไอ้ผลของมันเนี่ยถ้าเรากินเข้าไปเนี่ย มันจะไปยุ่งกับเอนไซม์ในทางเดินอาหารของเรานะครับ ที่เอนไซม์ตัวนี้มันอยู่ตรงนั้นมันก็มีหน้าที่ในการ จำกัดไม่ให้ยาเข้าไปเยอะเกินไปในร่างกายของเรา แล้วถ้าเอนไซม์ตัวนี้มันถูกยับยั้งโดยส้มโอหรือเกรปฟรุตแล้วล่ะก็ยาหลากหลายชนิดเลยทีเดียวที่มันจะมีระดับสูงขึ้นในร่างกายจนถึงขั้นอันตรายได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ยากลุ่ม statin ยาลดไขมันกลุ่ม statin เช่นอะไรบ้างนะ atorvastatin simvastatin pravastatin นะครับ rosuvastatin อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีระดับยาที่สูงขึ้นจนกระทั่งมีปัญหากับร่างกายได้ ยากลุ่ม calcium channel blocker ซึ่งเป็นยาลดความดันโลหิตพวกนี้ก็จะสูงขึ้นในร่างกายเราได้ คนที่กินยา กดภูมิต้านทาน โดยเฉพาะยากลุ่มที่เรียกว่า calcineurin inhibitor นะครับ เช่น tacrolimus cyclosporin ห้ามเด็ดขาดกับการกินไอของพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ระดับยาเนี่ยสูงจนถึงขั้นเป็นพิษได้นะครับมันเกิดพิษได้เลยนะครับยาพวกนี้ เนี่ยอันนี้คือเป็นคร่าวๆของกลุ่มเกรปฟรุตแล้วก็ยาแล้วก็ส้มโอ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ หลายคนก็ถามว่าเฮ้ย เราอะกินกับน้ำเปล่าโอเค แต่เย็นเนี้ย เราไปกินส้มโอได้ไหม คำตอบของผมกับยาพวกนี้นะครับอย่าดีกว่านะครับ อย่าดีกว่า ไอ้ส้มโอกับเกรปฟรุตตัวนี้มันมีเอนไซม์ตัวหนึ่งของมันเนี่ยแหละครับที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ย มันคือเอนไซม์ตัวนี้มันไปขัดขวาง เอนไซม์ของร่างกายอีกทีหนึ่งทำให้ร่างกายเพิ่มระดับยาพวกนี้เยอะแล้วไม่ใช่แค่ยากลุ่ม calcium channel blocker เรื่องยาความดันยาไขมันยากดภูมินะครับมันจะมียาละลายลิ่มเลือดอีกอันนี้สำคัญมากคนที่กินพวก apixaban rivaroxaban นะครับ edoxaban พวกนี้นะครับยาระดับมันก็จะสูงขึ้นแล้วกินเยอะๆระดับยาเลือดสูงเกิดอะไรขึ้นครับ เลือดออกนะฮะ งั้นพวกนี้อย่ากินและที่สำคัญไอ้ส้มโอกับไอ้เกรปฟรุตเนี่ยถ้าเรากินเป็นผลมันเข้าไปนะครับเราอยากกินมากเลยกินผลหรือกินน้ำอะไรของมันแล้วก็ตามนะครับ มันอยู่ในร่างกายเราอะนานอะเป็นวันนะครับบางอย่างอย่างส้มโอนี่ผมจำได้ว่า 2-3 วันเลยผลมันยังอยู่เลยนะครับผลฤทธิ์ของมันยังอยู่ดังนั้นเนี่ยในช่วง 2-3 วันเนี่ยนะครับ ท่านกินยาพวกนั้น ยาก็จะมีขนาดสูงขึ้นในร่างกายในช่วง 2-3 วันนั้นนั่นคือปัญหานะครับ นั้น ไอ้ยาพวกที่ท่านทานอยู่ในกรณีนี้เช่นยาสแตตินนะครับยากลุ่ม calcium channel blocker ยาละลายลิ่มเลือดยากดภูมิมันเป็นยาที่ท่านต้องกินทุกวัน ถูกไหมครับมันไม่ใช่ยากินวันเว้นวันหรือกินนานๆทีกินตามอาการมันเป็นยาที่กินทุกวันดังนั้นเนี่ย ถ้ามันมีอยู่วันหนึ่งที่ท่านไปกินส้มโอ คิดไว้เสมอว่าระดับยาพวกนั้นเพิ่มสูงปี๊ดแน่นอนนะครับ แต่ถามว่าห้ามกิน 100% เลยไหมก็คงจะไปห้ามท่านไม่ได้นะครับคือถ้าทานนิดๆหน่อยๆได้อะส้มโอสักกลีบหนึ่งโอเคแต่ถ้าไปกินมันหมดทั้งลูกเลยอย่างเงี้ยเสร็จแน่นอนระดับยามันอาจจะพุ่งสูงปีแล้ววันนั้นถ้าโชคร้ายแล้วท่านกินยาละลายลิ่มเลือดอยู่แล้วท่านไปล้มเนี่ยเลือดออกไม่หยุด นะครับก็อันตรายได้ หรือ ถ้าซ้ำร้ายกว่านั้นอีกท่านเป็นผู้ปลูกถ่ายอวัยวะแล้วท่านกินยาไซโคสปอรินหรือทาโครไลมัสอยู่แล้วบังเอิญไปกินส้มโอซึ่งมันออกฤทธิ์นานเนี่ย 2-3 วันเลยนะครับ หรือทานเกรปฟรุตซึ่งมันออกฤทธิ์นาน 2-3 วันระดับยาไซโคสปอรินกับทาโครไลมัสของท่านเนี่ยจะสูงมากๆในร่างกายแล้วเกิดอะไรขึ้น โอ้โหมากมายเลยความดันโลหิตสูงปวดหัวนะครับมือสั่นอย่างเงี้ยเลยนะครับไตอาจจะวายก็ได้นะครับแล้วก็มีปัญหาบางคนชักเลยก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยห้ามเด็ดขาดนะครับในคนที่มียาพวกนี้ที่กินอยู่โดยเฉพาะยากลุ่มที่ไปกดภูมิต้านทานของท่านในคนปลูกถ่ายอวัยวะห้ามส้มโอห้ามเกรปฟรุตเด็ดขาดนะครับเด็ดขาดเลยนะฮะ ดังนั้นถ้าพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ดีที่สุดคือน้ำเปล่านะฮะ บางคนหัวหมอกันนั่นเองอยากบอกว่าขอกินเหมือนเหล้าได้ไหมแอลกอฮอล์ได้เปล่านะครับต้องบอกอย่างนี้ครับทั่วๆไปผมไม่แนะนำให้กินกับแอลกอฮอล์อยู่แล้วนะครับคือแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นของที่เราไม่แนะนำเลยสักอย่างนะครับเช่นถ้าเรากินแอลกอฮอล์กับยาที่มีฤทธิ์กด ประสาทอ้าวมันก็ฤทธิ์สูงขึ้นเช่นยานอนหลับนะครับยาคลายเครียดบางชนิดเนี่ยมันจะทำให้เรามีการกดประสาทยาแก้แพ้บางอย่างที่กินแล้วง่วงนอนยา CPM พวกนี้นะครับหรือยาแก้เมารถเมาเรือถ้ากินพวกแอลกอฮอล์เข้าไปฤทธิ์ของยามันก็สูงขึ้นแล้วมันก็อันตรายได้ดังนั้นไม่แนะนำนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งคือยาปฏิชีวนะยากลุ่มที่เรียกว่าเมโทรนิดาโซลนะครับเป็นยาฆ่าเชื้อตัวหนึ่ง กินกับเหล้า เดี๋ยวได้รู้นะครับถ้าใครไม่เคยลองก็ไปก็อยากลองได้ก็แล้วแต่นะครับถ้ากิน เมโทรนิดาโซลกับตัวเหล้าเข้าไปแล้วก็ มันจะมีอาการแบบหน้าแดงเหมือนคนแพ้เหล้าอ่ะหน้าแดงใจสั่นนะครับ ตัวสั่นไปหมดเลยรู้สึกไม่สบายตัวคลื่นไส้อาเจียนเหมือนจะตายเอาอะครับอันนั้นก็มีชื่อเรียกว่า disulfiram like reaction นะครับคือห้ามเด็ดขาดการกินเมโทรนิดาโซลกับแอลกอฮอล์นะครับ นั้น แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่แนะนำให้กินแอลกอฮอล์อยู่แล้วนะครับดังนั้นโดยสรุปนะครับของเครื่องดื่มที่ใช้กินกับยาได้ดีที่สุดก็คือน้ำเปล่านะครับแต่ถ้าท่านคิดจะกินอย่างอื่นดื่มอย่างอื่นกับยาขอให้ดูฉลากยาให้ชัดเจนก่อนนะครับถ้าไม่มีฉลากยาถามคนที่จ่ายยานะครับว่า ทานกับน้ำอะไรได้บ้างนะครับน้ำทุกอย่างมีข้อจำกัดนะครับนมห้ามกินกับยาฆ่าเชื้อชนิดเตตราไซคลินด็อกซิไซคลินกลุ่มซิโปรฟลอกซาซินเลโวฟลอกซาซินห้ามกินม็อกซิฟลอกซาซินห้ามกินนะครับ ยาไทรอยด์ฮอร์โมนไทรอยด์อย่าไปกินกับมันนะครับ ยากลุ่มพวกที่เป็นธาตุเหล็กเนี้ยกินกับนมแล้วมันก็โดนนมดูดไว้ยามันก็ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเกรปฟรุตส้มโอ ต้องระวังในคนที่กินยาสตาตินยา calcium channel blocker รักษาความดันโลหิตสูงรักษาไขมันสูงนะครับยากดภูมิต้านทานต่างๆนะครับ ห้ามกินกับมันนะครับพวกนี้มีปัญหาแน่นอนนะฮะ ก็ต้องระวังไว้ดีๆนะครับตรงนี้ผมก็สรุปไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมให้ผมนะครับก็ถ้าท่านไหนเป็นเภสัชกรนะครับแล้วมีอะไรเพิ่มเติมก็รบกวนช่วยเพิ่มเติมให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็ที่ผมใช้บ่อยๆก็มีประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ ชากาแฟอย่างที่บอกไปมันไปกระตุ้นอะไรบางอย่างได้ยาฆ่าเชื้อกับชากาแฟพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำซิโปรฟลอกซาซินนี่กินแล้วมีปัญหาทุกคนนะครับ มี ยาอย่างอื่นพวกนี้หลายๆตัวก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับยาที่กินกับ ชากาแฟพวกเหล้าพวกอะไรพวกนี้อย่าไปกินกับมันถ้าเราไม่แน่ใจเนี่ยน้ำเปล่าปลอดภัยสุดเลยดีกว่านะครับแต่ถ้าท่านแน่ใจแบบท่านศึกษามาดีท่านไปอ่านฉลากมาดีว่ามันกินกับตัวนี้ได้นั้นแล้วแต่ละกันนะครับ โอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับใครมีอะไรเพิ่มเติมหรือสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ